เอ้ยมาดิเอ้ยมาดิ มาดิมาดิเออมาดิ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
พี่วิทย์นี่ต้องยิ่งใหญ่ดิ
เอาละโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาทักใหม่ทักใหม่
ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายครับกับ
วิทยา Big Muscle Go Away
ต้องยิ่งใหญ่แบบนี้พี่วิทย์วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีต่อยท้องแบบนักมวยครับแล้วก็จะสอนให้พี่วิทย์ด้วยเพราะว่าพี่วิทย์ตอนนี้แกเป็นบริการแกอาจจะไม่มีทักษะในด้านแบบว่าเหมือนนักมวย
ปล่อยหมัดเหมือนนักมวย
ใช่ครับวันนี้ก็เลยจะมาสอนพี่วิทย์ด้วยแล้วก็สอนแฟนคลับด้วยว่าต่อยท้องแบบนักมวยจะต่อยแบบไหนแล้วต่อยแบบไหนที่มีโอกาสน็อกมากที่สุดโอเคครับก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์กับช่องโค้ชนายแล้วก็ช่องพี่วิทย์ด้วยครับ
ครับผม Big Muscle Go Away ครับ
ไปอย่าไปดูวิธีต่อยท้องแบบนักมวยแบบว่าเอาแบบจุกๆแบบน็อกๆเลยครับไป
อยากจุกกับวันนี้
มาแต่ก่อนที่จะไปต่อยท้องนะครับก็ผมก็ขายของนิดหนึ่งก็ตอนนี้ผมขายนวมอยู่
อ๋อ
นวมโค้ชนายนี่เป็นไงโคตรเท่เป็นไงเห็นไหมครับถ้าเกิดใครสนใจอยากได้นวมผมนะครับก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับนี่ครับซื้อไปออกกำลังกายหรือว่าใครที่ไม่ออกกำลังกายก็ซื้อไปเล่นได้ครับไปอย่าไปดูวิธีต่อยท้องกันดีกว่ามาพี่
อุ้ย สุดๆ เยอะๆโค้ชนายผมถามนี่โค้ชนายมีกี่สีกี่ไซส์อ่ะหรือว่ามีทุกไซส์เลย
คือมีไซส์12 ออนซ์เพราะว่า
12 ออนขึ้นไป
12 ออนซ์อย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้ทำมามันเป็นไซส์12 ออนซ์มันเป็นแบบว่า
อย่างเดียวอ๋อ limited
free size
ครับ
ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
ลายขาวดำนะครับเท่ๆเข้ม
ใช่ สวยมากโอเคปะเดี๋ยวไปดูวิธีต่อยท้องกันดีกว่า
ๆมาครับผมอยากจุกโค้ชนาย 30% พอนะ 30% พอนะ
อย่าผมต่อยให้ทุกคนดูก่อน ก็หลายคนคงคิดว่าต่อยท้องคงคิดว่าต่อยตรงนี้นี่นี่ต่อยตรงนี้ต่อยตรงเนี้ยผมบอกไปก่อนนะต่อยให้ตายก็ไม่ปุกก็ไม่ปุก
ก็ไม่ปลูก
ไม่ <laughs> ต่อยให้ตายก็ไม่จุกนะเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดคนที่มีกล้ามท้องหรือว่ามีทักษะในการที่เล่นกล้ามท้องมาถ้าเกิดต่อยตรงเนี้ยไม่จุกจะไม่จุกเลยหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีกล้ามท้องก็ตรงเนี้ยไม่จุกแน่นอนเพราะว่าต่อยไปมันโดนกล้ามเนื้อ
ครับ
โดนกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างให้พี่พิษต่อยอย่าผมเอานวมให้พี่แป๊บนึง
ครับผม
อย่าผมจะอธิบายว่าทำไมต่อยตรงนี้มันจะไม่จุกพี่พิษลองต่อยตรงนี้ ต่อยแรงกว่านั้นนิดนึง ต่อยแรงกว่านั้นนิดนึง แบบว่าเข้ามาน่ะมันเข้าตรงกล้ามเนื้อทุกจุดของกล้ามเนื้อมันสามารถโดนได้มันจะไม่จุกหรือว่าบางทีจุกมันก็จุกไม่แรง
ครับ ใช่อย่างที่โค้ชนายก็คือมาร่วมคลิปกับผมเรื่องการซ้อมกล้ามเนื้อหน้าท้องเพราะว่านักกล้ามเนื้อหน้าท้องนักมวยนี่ซ้อมโหดมาก
ใช่แล้วเกิดคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อมันก็โดนบางทีมันก็ไม่จุกเพราะว่ามันเก่งได้
ครับ
กล้ามเนื้อมันสามารถเก่งได้แต่มีบางจุดที่มันเก่งไม่ได้
ครับ อยากรู้ครับตรงไหนเอ่ย
นักมวย เขาจะต่อยกับตรงนี้พี่วิทย์
ชิบหาแล้วชิบหาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ผมอยากจุกอยากจุก
ตรงนี้พี่วิทย์ที่แบบว่าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยจุดที่หนึ่งนะคือลิ้นปี่ ลิ้นปี่ถ้าเกิดโดนอ่ะต่อให้เก่งนะ เก่งแรงแค่ไหนก็จุกเคยเห็นศรีสะเกษไหม
อ่า ครับ
ศรีสะเกษต่อยเข้าตรงเขาเรียกว่าตรงจุดหัวใจ
อ๋อ
ตรงนี้เลยตรงไหนตรงระหว่างตรงจุดหัวใจตรงใต้นมตรงเนี้ย
ครับ
โคตรจุก
คือผมต้องบอกอย่างนี้คนไหนอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วคราวได้เลยนะ
ใช่เพราะจุดนี้อันตรายมากแต่ใช้ในทักษะการต่อยของนักมวยเท่านั้น
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดไปทำร้ายคนอื่นผมไม่แนะนำนะแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่ากล้ามท้องเพื่อนแข็งแค่ไหนก็แค่ต่อยตรงกล้ามท้องเขาใช่
เอออันนี้คือการฝึกการเทรนกัน
อันนี้คือการฝึก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นการต่อยจริงหรือว่าขึ้นชกเวทีจริง
ต่อยยังไงให้อยู่คู่ต่อสู้ได้
ใช่สามารถต่อยตรงลิ้นปี่นี่ต่อยตรงนี้
ได้แต้มด้วย อืม
แล้วก็ต่อยตรงข้างๆนี่ครับสังเกตดูตรงนี้สังเกตตรงของผมนี่พี่วิทย์เห็นไหมมันไม่ใช่กล้ามเนื้อมันเป็นซี่โครงซี่สุดท้าย
ครับ ครับ
แล้วเป็นซี่โครงที่เป็นกระดูกอ่อนด้วย
ครับ
มันจะอันตรายมากๆที่นักมวยเขาแทงกันทำไมถึงแทงน็อกเขาแทงตรงนี้เขาแทงตรงข้าง
ครับ แทงข้าง แทงข้าง
บางคนเห็นเฮ้ยไม่เห็นจุกเลยไม่เห็นจุกเลยทุบทุบเฮ้ยไม่เห็นจุกเลยแต่ถ้าเกิดเราโดนจริงๆแล้วจังหวะที่หายใจเข้า
เออ
จุกน็อกแน่นอน
เผลอๆซี่โครงแตกร้าวได้เลยนะครับ
ใช่ครับตรงนี้อันตรายมากแล้วก็จุดสำคัญที่จะต่อยให้คู่ต่อสู้น็อกผมจะแนะนำมีอยู่ประมาณ3จุดโอเคจุดที่1คือลิ้นปี่
ครับ อ่า ครับ
ลิ้นปี่อ่ะพี่ต่อยผมดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่หนึ่งนะ
ตรงนี้ตรงนี้ลิ้นปี่ตรงเนี้ยน็อกแน่นอน
ครับ อ่า
ตรงเนี้ยถ้าเกิดต่อให้กล้ามท้องแข็งแค่ไหน
ครับ
ถ้าเกิดเราไปเฉียดปั๊บน็อกแน่นอนแล้วก็จุดที่2ตรงซี่โครงตรงนี้เคยอธิบายไปแล้วเห็นนะตรงซี่โครงเนี้ย
ครับ
น็อกแน่นอนหรือว่าต่อยไป ฮุกปัก จุกเสียดแน่นอนตรงเนี้ย
ถ้าหมัดสอยขึ้นข้างล่างอัปเปอร์คัตดีๆนะครับเผลอๆซี่โครงอ่อนบริเวณนี้แตกร้าวเลย
ใช่ครับอีกจุดหนึ่งคือเขาไม่เรียกว่ากล้ามท้อง
เออ
แต่เขาเรียกว่าเป็นจุดที่อันตรายของนักมวยอีกจุดหนึ่งกัน
ตรงไหนครับคนไหน
คือ ตรงนี้เลยตรงข้างหลังเนี่ย ใช่ทุบเข้านี้เลยปั๊บ
เออ
มัน
ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมรู้สึกเลยว่าตรงนี้กล้ามเนื้อมันแทบจะไม่มีเลย
แล้วมันเป็นตรงเขาเรียกว่า
กระดูกรอยต่อเนี่ย
ใช่เป็นกระดูกกระตัวแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไตหรือตับ
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดเราไปต่อยตรงนั้นอ่ะอันตราย
ครับ
อันตรายมากแต่
ตับขวามือ
ใช่ครับแต่เราไม่ควรที่จะไปต่อยมันเอาแค่2จุดก็อันตรายพอแล้วแค่ลิ้นปี่กับซี่โครง
ครับ อ๋อ ครับ
ตรงนี้อันตรายมาก
ไอ้ตรงด้านหลังที่คนนายทำให้ผมดูเมื่อกี้มันกรรมการเขาให้เหรอครับเตือนไหมเตือนไหม
คือไม่เตือน
ไม่เตือนครับ
ยกเว้นที่จุดที่ห้ามนะคือ 1
ครับ ใต้เข็มขัด
ใต้เข็มขัด
ครับ
2ท้ายทอยท้ายทอยนักมวยไทยยังต่อยได้เลยสามารถฟันศอกฟันอะไรได้เลยแค่ห้ามทีเผลออย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับได้หมดทุกอย่างคือกติกาของนักมวยคือ ห้ามล้วงก็จับอย่างเดียวใช่ครับคือทุกส่วนสามารถต่อยได้หมด
กระจับ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะไปทำอ่ะเขาสามารถป้องกันได้ใช่แต่ถ้าเกิดจุดที่เขาป้องกันยากที่สุดคือที่ผมแนะนำไป1ลิ้นปี่
อ๋อ ครับ
2 ซี่โครงข้างใช่ครับวิธีต่อยก็ง่ายๆสังเกตคู่ต่อสู้เห็นไหมเพราะว่าการมวยเขาไม่ได้การอย่างนี้
ชายโครง ครับ
มวยสากลก็ไม่ได้การอย่างนี้มวยสากลเขาก็การอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะเปิดลวงข้างได้หมดถ้าเกิดคนที่การไม่เป็น
ครับ
อย่างพิวิทย์กาดฮะพิวิทย์กาดเอาดูเห็นไหมพิวิทย์กาดจะกว้างมาก จะกว้างมากสามารถล้วงโอเคพี่วิทย์หันหน้าครับผมสามารถล้วงได้สามารถล้วงได้หรือว่าสามารถถ้าเกิดเขาปิดพิวิทย์ปิดหน้าผมล้วงได้
ครับ
เห็นไหมแต่ถ้าเกิดผมล้วงปุ๊บพิวิทย์ไม่เปิดฝั่งนี้เปิดปุ๊บผมก็ล้วงท้องได้เห็นไหม แล้วจุดที่เราลงคือลิ้นปี่กับซี่โครง จุดเนี้ยอันตรายมากๆครับนี่แหละครับคือวิธีต่อยท้องให้คู่ต่อสู้น็อก2 จุดพอ
ครับ ต่อให้ใหญ่กว่าก็ได้นะ
ต่อให้ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งจุกพี่คือว่าคนใหญ่มันจะไม่ระวังตัว
ยิ่งหลบ ครับ
ใช่แต่ในการแข่งขันของนักมวยคือน้ำหนักมันเท่ากันแต่ถ้าเกิดเราไปต่อยภายนอกหรือว่าไปต่อยกับคนที่ไม่เป็นมวย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเราโจมตี2จุดนี้เราป้องกันตัวได้ 100% ก็นี่แหละครับวิธีต่อยท้องนะ2จุดแค่นี้พอ
นั่น ครับเอาอยู่ต่อให้เจอใหญ่สมมติว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์เบื้องหน้าคืออาจจะมีการทะเลาะวิวาทข้างทางโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้2จุดที่โค้ชนายแนะนำมีประโยชน์อย่างยิ่งครับสำหรับคนที่แรงน้อยกว่าหรือตัวเล็กกว่าก็สู้คนตัวใหญ่ได้
เอาอยู่แน่นอน ใช่ครับโอ้โห2จุดนี้นะ
เอาอยู่
ยัง ไงก็น็อกครับก็นี่แหละครับคลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากก็มาสอนวิธีต่อยท้องว่าต่อยจุดไหนที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้ครับโอเคครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดแชร์ช่องโค้ชนายแล้วก็ช่องพี่ วิทย์ด้วยครับ
Big Muscle Go Away ครับผม
โอเคครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
เอ้ยมาดิเอ้ยมาดิ มาดิมาดิเออมาดิมา
มันเนี่ย
มาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
มา